สวัสดีครับพบกับเราพายมีชัย แม่มีนานะครับผมวันนี้ก็มาชม พัฒนาการ ของ เจ้านายน้อยมีชัยนะครับผมวันนี้ อากาศเริ่มร้อนนะครับผม 11 โมงแล้ว โอ้ย ดู นะแม่ๆทุกวันนี้เก่งนะครับผมหยิบสายยางกินเองได้นะครับ แม่ โอ้ยเราจะได้อาบง่ายไหมน้ำเนี่ยมันจะเต็มถังง่ายไหมครับ ดูมือเขาแล้ว มีเสียงไหมมีเสียงได้ทุกวันนี้มีเสียงได้ไหมแม่ ดูสายยางทุกวันนี้ กินน้ำนี่จับสายยางใส่ปากเองได้แล้วนะครับผมนี่ ดูมีเสียงได้เล่นน้ำหนึ่งห้าวนะครับแม่ๆวันนี้ ให้เล่นน้ำนะครับผมทุกวันนี้ก็จะให้เล่นน้ำทุกวันให้เล่นน้ำกะละมังเล็กนะแม่ๆเพราะว่ากะละมังใหญ่ <laughs> อ่างใหญ่น้องยังไม่ค่อยชินนะครับผมยังไม่กล้าเท่าไหร่ นะครับผมเดี๋ยวรดน้ำให้ก่อน รดน้ำให้ก่อน รดให้เปียกก่อน ให้เล่นวันหนึ่งก็จะให้เล่น10 กว่า 20 นาทีนะครับผมเล่นน้ำ นี่ ดู ครับ สนุกเขานะครับผม ก็คือการอาบน้ำก็คือเป็นการผ่อนคลาย นะครับผมการผ่อนคลาย ในช้างเด็กนะครับผม วันไหนอากาศร้อนเด้อแม่ๆถ้าวันไหนฝนตกก็ไม่ได้เล่นนะครับผมวันไหนเราก็จะให้เล่นวันละรอบนะครับผมวันละรอบประมาณเที่ยงนี่นะครับผม 11 โมงนะครับผม 11 โมงเที่ยงนี่แหละ เราก็จะให้อาบน้ำทุกวันนะครับผมอาบน้ำโอ้ห้าวจัดเลยแม่ๆมีเสียงด้วยนะครับ มีเสียงด้วยนะครับผมนี่ โอ้ย น้ำเปียกพ่อดู ทุกวันนี้จับสายยางยัดเข้าปากเองนะครับผมนี่ กินน้ำเองเป็นนะครับโอ้ยโอ้ยหนอ ปวนมากนะครับผมทุกวันนี้ ดู เอาไม่เต็มกะละมังง่ายหรอกน้ำนี่ ดูเต็มกะละมังเลยแม่ เต็มกะละมังเลยครับ จะทำให้แบบใหม่ ทำแบบน้ำตกทำแบบน้ำตก พ่อทำแบบน้ำตกให้ ไปแล้วไปแล้ว มาอีกแล้ว นี่ ทำเป็นน้ำตกอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างใน โอ้ย ชมจากมุมสูงเลยแม่ถ้าอยู่ข้างล่างแล้วน้องวิ่งมาหา ไปแล้วไปหาแม่แล้ว มาเล่นให้พอเด้อเล่นเสร็จแล้วจะเอาแม่อาบที อาบคนละทีกับแม่ ไปแล้ว แม่ก็อยากเล่นเหมือนกันนะครับผมแม่ วิ่งวิ่งจุลอเลยมีนาเดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวพ่อให้เล่น ให้มีชัยอาบก่อนลูก นะถอยลูก ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ ทุกวันนี้มีชัย ตัวหนาแล้วแม่ นี่ ดูวะ ตัวดำขึ้นมึมแล้วโอ้โห3 เดือนนี่ ตัวดำปีเลยแม่เอ้ยมีเนื้อไม่หนัง ไม่คิดไม่ฝันว่ามีชัย จะตัวโตขนาดนี้นะครับผมตัวว่าน้องออกมาเนี่ย ตัวกระจิ้วเดียวแม่จิ๋วเดียวเลย ทั้งกินนมแม่ก็ไม่ถึงนะครับผมแต่ทุกวันนี้เขาเป็นเริ่ม เป็นหมูป่าแล้ว เริ่มเป็นหมูกระโดนแล้ว นะถอย โอ้ยดู แม่เอ้ย แม่เอ้ยดูลูกชายแม่ทำอะไรนี่ วันนี้เราเป็นน้ำตกนะครับผมน้ำตกโอ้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  ยังดอก แม่หิวน้ำแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ลูกเล่นก่อนครับมีนาเดี๋ยวก่อนลูก เอาให้แม่กินก่อนเอา แม่หิวน้ำดูโอ้ยเนาะ พ่ออาบน้ำให้ลูกก่อนก็ไม่ได้ โอ้ยดูแม่ ไป ดูสันดูคอ <laughs> วันไหนได้อาบน้ำนี่โอ้ยตัวดำปีเลยนะแม่ตัวดำปีคอนี่เป็นสันเลย นี่ แม่หิวน้ำจัด <laughs> ให้กินไปแล้วนะแม่ได้กินหญ้าเนาะ นี่ ดูอีจิ๋วของเรา โอ้มีเสียงมีเสียงไหมแม่มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย โอ้มาหาพ่อโอ้ ดู มาถูพ่อไป ไป ไปไป โอ้ดูคอแม่ดูคอดูหูเขา โอ้ลูกชายแม่นี่ โตขึ้นโตขึ้นเลยแม่เข้า2 เดือน3 เดือนนี่รู้สึกว่า โตขึ้นเยอะเลยนะครับผม 2-3 เดือนนี่เนื้อหนังเริ่มมาแล้วความซนก็เริ่มมานะแม่ความซนก็มาเยอะด้วยนะไม่ใช่โตแค่ร่างกายนะ นี่ โอ้ กระมัง พ่อควานเอากระมังแดงให้นี่ไม่กล้าลงยังไม่กล้านะแม่ แต่กระมังดำนี่กระบะปูนนี่ชอบมากเพราะว่ามันเตี้ยนะครับผมเพราะว่าเราไปดูอ่างวันนั้นก็มีมันมีสูงขนาดเดียวหมดเลยนะแม่ขนาดนี้หมดเลย นะครับผม โอ้ยดู ลูกชายแม่เต็มกระมังเลยเต็มกระมังเลยครับ โอ้โหสนุกเขาละครับผม วันหนึ่งได้เล่นวันละครั้งนะครับผมให้เล่นมากไม่ได้เดี๋ยวเป็นหวัด เดี๋ยวเป็นหวัดครับแม่ นายขอเล่นวันละ20 นาทีพอ วันไหนอากาศร้อนค่อยได้เล่นนะวันไหนอากาศหนาวนายพ่อไม่ให้นายเล่น ดูแม่ มีอ่างน้ำตัวแค่นี้มีอ่างน้ำ2 อ่าง มาทำไมดูมาชนพ่อ ดูหลังด้วยแม่ดูหลังลูกชายแม่ ดูหลังดูคอเริ่มไม่มีคอแล้วนะ คอกับหลัง <laughs> เท่ากันแล้ว <laughs> ดู เป็นหมูแล้วแม่เอ้ยเนาะวันแรกเนาะวันแรกที่คลอดนี่ ตัวกระเปียกเดียว ทั้งผอมทั้งแห้ง เนื้อหนังก็แห้งเนาะเพราะว่าน้องคลอดก่อนกำหนด เดี๋ยวทำน้ำตกให้ก่อน ไป ไปอุ้ยไป ไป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  ดู โอ้ขึ้นแล้วขึ้นหนีแล้ว มาดูมุมสูงอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวอาบให้น้องเสร็จก็จะปล่อยแม่นะครับผมปล่อยแม่ถูเสา อาบน้ำถูเสาเนาะ แม่ก็จะได้อาบทุกวันเหมือนกันนะครับผมเป็นการผ่อนคลาย นะครับผมให้น้องไม่เครียดนะครับผม น้องแม่มีนาก็จะได้ไม่เครียด ก็จะได้มีน้ำนมให้มีชัยกินเยอะๆนะครับผม ดู ถูแม่ไปถูแม่ หน้าตาเริ่มน่ารักแล้วเด้แม่มีชัยของแม่นี่ เริ่มหน้าตาจิ้มลิ้มแล้ว หน้าตาเริ่มเป็นตาหยิกเป็นตา ตีก้นแล้ว โอ้ยดูเขาทำ มีทั้งหาดทรายมีทั้งอ่างน้ำมันสุดยอดจริงๆมีชัยนี่ ดูเต็มกำมังเลยแม่เต็มอ่างเลย น่ารักเชียวแม่เอ้ย โอ้ย ดู อาบมาแล้วก็ยังมาถู พ่อไปลงให้อิ่มไปลงให้อิ่ม แม่มีนาจะได้อาบทีไป ดูมาอ้อนพ่อ มาถูพ่อไปเลย ไป เดี๋ยวให้แม่มีนาเล่นทีไปลูกไป 3 เดือนแล้วแม่ๆ3 เดือนแล้ว 2-3 เดือนมานี้รู้สึกว่าตัวเริ่มโตขึ้นเยอะเลยดูหลัง กับคอเริ่มจะหายแล้วนะแม่ๆคอเริ่มจะ โอ้ ไม่ ไป อยากให้พ่อเล่นด้วย ก็อยากให้พ่อเล่นด้วย อยากให้พ่อเล่นด้วยเหรอ <laughs> คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามพลายมีชัยแม่มีนาเราด้วยนะครับสวัสดีครับ